jimmytampaidoo วันนี้เราจะไปกันต่อที่ EP ที่ 25 หัวข้อเล่นหุ้นต้องมีเพื่อน โดยเซียนฮงสถาพร งามเรืองพงศ์อีกเช่นเคยค่ะ เขียนใน Hongvalue's Blog วันที่ 1 ตุลาคม 2552 เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้น และเราควรมีเพื่อนแบบไหนนั้น ไปฟังกันได้เลยค่ะ เสี่ยยักษ์ วิชัยวชิรพงศ์เคยบอกว่าเล่นหุ้นต้องมีเพื่อน อย่าคิดเอง อย่าคิดคนเดียว ผมเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้อย่างมาก ผมเองหลังๆมีเพื่อนเยอะ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเพื่อนแต่ละคนให้แง่คิดอะไรกับผมบ้าง อย่างคนแรกคุณพีทำงานอยู่กองทุนแห่งหนึ่ง เป็นเพื่อนที่ดีต่อผมมาก คุณพีมีบทวิเคราะห์ research หายาก ส่งให้ผมบ่อย ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการวิเคราะห์แนว fund flow เนี่ยจำเป็นต้องได้ข้อมูลที่เร็ว คุณพีมีข้อมูลที่ลึกและเร็ว ส่งมาให้ผมทุกวัน นอกจากนั้นคุณพีเนี่ยยังไปเปิดพอร์ตกับโบรกด้วยชื่อตัวเองประมาณสัก 6-7 โบรก และเลือกเปิดเฉพาะโบรกที่หาอ่านจากเว็บไม่ได้เอง ตัวผมเองเคยศึกษาเรื่องกราฟมาบ้าง แต่ดูเองไม่ค่อยเป็น คุณพีได้ไปช่วยหามาให้ว่าโบรกไหนที่ตีกราฟเก่ง และส่งมาให้ผมดู ซึ่งช่วยผมได้เยอะจริงๆ ผมเองอ่านการวิเคราะห์กราฟมาหลายที่ก็ต้องยอมรับว่าสู้ของคุณพีที่ส่งมาให้ผมไม่ได้ นอกจากนี้เวลามีการสัมมนาเฉพาะที่กองทุนจะได้ฟังเนี่ย คุณพียังนำมาเล่าให้ผมฟัง และซีร็อกซ์เอกสารให้ และในบางครั้งเธออัดเทปแล้วก็ส่งมาให้ฟังที่บ้านด้วย ถ้าคอมผมเสียและโหลดไม่ได้เนี่ย ต้องบอกว่าเธอช่วยผมเยอะได้มากจริงๆ ทุกวันนี้ผมแทบไม่ต้องหาข้อมูลเอง คุณพีจะเป็นคนจัดการให้ผมหมด ถ้าอยากได้ตัวไหนบอกไปก็จะมีวิเคราะห์ตัวนั้นของเกือบทุกโบรกให้ผมอ่านทันที และรวมถึงของโบรกต่างประเทศที่วิเคราะห์ตอนตัวนั้นด้วย เรียกว่าถ้าไม่มีคุณพี ผมเหมือนถูกเด็ดปีกซ้ายปีกขวาด้านข้อมูลออกหมดทีเดียว คนที่สองคือคุณเจ คุณเจเป็นคนที่คิดเชิงกลยุทธ์ได้เก่งที่สุดตั้งแต่ผมอยู่ในวงการหุ้นมาแล้วเคยคุยด้วย เวลาคุณเจวิเคราะห์หุ้นจะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันกับใคร คุณเจประเมินมูลค่าหุ้นเก่ง และบริหารความเสี่ยงเก่งมาก คนหนึ่งที่ผมหนีตลาดแครชปีที่แล้วได้เป็นเพราะคำชี้แนะของคุณเจ เขาบอกผมว่าตั้งแต่เล่นหุ้นมาเนี่ย เขาไม่เคยเห็นฝรั่งขายต่อเนื่องขนาดนี้มาก่อนเลย เขาว่ารอบนี้ไม่ธรรมดา ตอนนั้นประมาณเดือน 8 ปีที่แล้วเนี่ย ได้คำพูดของคุณเจทำให้ผมเอะใจ แล้วเริ่มอ่านข่าวเศรษฐกิจว่ามันแย่ขนาดนั้นจริงเหรอ และเป็นที่มาของแนวทาง fund flow ของผม คุณเจเป็นคนที่ดู fund flow เป็นโดยที่ไม่ต้องได้ research ที่ไหน เพราะว่าคุณเจเป็นนักเศรษฐศาสตร์ตัวยง และผมยอมรับว่าคุณเจเป็นคนที่รอบการหมุนของสมองเร็วกว่าคนทั่วไป สิ่งที่คุณเจมองในวันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครพูดถึง และอีกหลายเดือนต่อมา คนก็ค่อยเริ่มพูดอย่างที่คุณเจเคยเล่าให้ผมฟัง ผมเองถือว่าคุณเจเป็นผู้มีพระคุณต่อผมที่คอยช่วยชี้แนะผมหลายอย่าง เมื่อก่อนผมเป็นแนวบู๊ล้างผลาญ แต่ผมได้คุณเจช่วยแนะนำถึงการบริหารความเสี่ยง และแนวคิดเชิงกลยุทธ์ทำให้ผมเปลี่ยนไปมาก สไตล์การเล่นหุ้นทุกวันนี้ของผมเนี่ยได้รับอิทธิพลแนวคิดมาจากคุณเจประมาณครึ่งหนึ่ง คนที่ 3 คือคุณวี คนนี้เป็นคนที่ผมอยากเป็นให้ได้เหมือนเขา คุณวีไม่ถึงกับเป็นเพื่อนของผมหรอก เราไม่เคยคุยโทรศัพท์กัน แต่ผมติดตามแนวคิดของคุณวีมาหลายปี คุณวีเป็นคนที่เก่ง fund flow ระดับต้นๆของประเทศ ฝีมือ fund flow ของคุณวีสูงส่งกว่าผมอย่างเทียบกันไม่ได้ สไตล์การวิเคราะห์หุ้นของคุณวีเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่หล่อหลอมขึ้นมาเป็นตัวตนของผม ผมคิดว่าผมเป็นส่วนผสมระหว่างคุณวีกับคุณเจ คุณวีเป็นคนที่ชอบฟันธงมากถึงมากที่สุด แม้หลายคนจะชอบจำว่าคุณวีเคยพูดอะไรผิดบ้าง แต่ผมว่าคุณวีถูกบ่อยกว่าเยอะ และเหนือถูกหรือผิด คือแนวคิดของคุณวีนั้นสุดยอดหาใดเปรียบ คุณวีเคยแนะนำให้เก็งกำไรตัวหนึ่งให้ hedge fund ซึ่งเขามองว่าหุ้นเก็งกำไรตัวนั้นจงใจขาดทุนเยอะๆ เพื่อขอ haircut หนี้ และหลังได้ haircut มันก็ turnaround เร็วมาก ทำกำไร 10 กว่าเท่าตัวภายในไม่ถึง 2 ปี คุณวีมีจุดแข็งอยู่ที่การหา driver ของหุ้น หุ้นเน่าๆบางตัวที่ไม่มีกำไร มีแต่หนี้สินพ้นตัวเนี่ย คุณวีก็ยังหาสามารถประเด็นที่มันจะ unlocking value ออกมาได้ คุณวีดูจะไม่เก่งเรื่องการมองแนวโน้มธุรกิจเหมือนคุณเจ ผมเลยเรียนรู้เรื่อง Fund Flow Driver หุ้นของคุณวี และการบริหารความเสี่ยง การดูแนวโน้มธุรกิจกับคุณเจ ซึ่งออกมาเป็นตัวผม คนสุดท้ายคือคุณ F คุณ F เป็นเพื่อนใหม่ของผม เธอทำงานเป็นเทรดเดอร์ คุณ F เป็นคนขยันมากๆ เพราะจริงๆ เขาสามารถเริ่มงานเกือบ 10 โมง แต่คุณ F จะตื่นตั้งแต่ 7 โมง เพื่ออ่าน research ให้หมด คุณ F เล่นหุ้นไม่ถึง 1 ปี แต่แนวคิดนั้นเหมือนคนเล่นมาประมาณสัก 3-4 ปี เพราะเธอไปอบรมสัมมนาอาทิตย์ละอย่างน้อย 3-4 วัน วันเสาร์ต้องเรียนป.โท วันอาทิตย์แทนที่จะหยุดพัก แต่คุณ F ก็ยังไปอบรม คุณ F บอกผมว่า เขาเพิ่งเข้าตลาดมา เขารู้น้อย เขาต้องขยันกว่าคนอื่น ผมฟังแล้วชื่นชม เพราะผมมักจะเห็นคนที่เข้ามาอยากรวยเร็ว ขอหุ้นเด็ดไม่ทำการบ้าน แต่คุณ F ตรงกันข้ามหมดเลย คุณ F เป็นคนที่อ่าน research เยอะกว่าผม และเรียนกราฟมาจากหลายสำนัก ตั้งแต่ผมได้รู้จักคุณ F มันทำให้ผมได้รู้ตัวว่า ผมไม่ได้เป็นคนขยันเลยถ้าเทียบกับคุณ F ผมยังไม่รู้อะไรอีกหลายอย่าง ผมรู้จักคุณ F ผมก็อ่าน research เยอะขึ้น ไปสัมมนาบ่อยขึ้น ตื่นเช้าขึ้น นอนดึกขึ้น เพื่อทำการบ้านให้หนักขึ้น ผมคิดว่าเดือนกว่าๆที่ผมรู้จักคุณ F ผมขยันขึ้น และได้สังเกตเห็นพัฒนาการตัวเองที่ดีขึ้นหลายอย่าง คุณ F ไม่ได้สอนผมด้วยคำพูด แต่แสดงให้เห็นทำให้ผมได้คิด มีอีกหลายคนแต่ขอเล่าเบื้องต้นเท่านี้ก่อนละกัน ถ้าผมไม่รู้จักคนเหล่านี้ ทุกวันนี้ ผมยังเป็นเด็กอมมือธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง ผมเชื่อคำพูดว่าเล่นหุ้นอย่าเล่นคนเดียว ผมเชื่อมากๆ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 25 เล่นหุ้นต้องมีเพื่อน แล้วคุณล่ะคะ มีเพื่อนกี่คน และมีเพื่อนแบบที่เซียนหงมีหรือไม่อย่างไร ทุกท่านเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ พูดคุยเม้าท์มอยกันได้ค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนและขอให้มีเพื่อนที่ดีเพื่อนที่หนุนนำเพื่อนที่ส่งเสริมกันในทางที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ